สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเรา Movies Dinner ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่จักรวาลทิม เบอร์ตัน โดยในวันนี้นะคะ พวกเราก็จะอยู่ด้วยกันในธีมของซีรีส์ Wednesday ค่ะ ซึ่งตอนนี้ซีรีส์ก็เดินทางมาถึงซีซั่น2 แล้วนะคะ และเพื่อนๆก็สามารถรับชม Wednesday ทั้งซีซั่น1และซีซั่น2 ได้แบบครบทุกตอนที่ Netflix ค่ะ โดยเรื่องราวที่พวกเราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติตัวละครสำคัญในซีรีส์ Wednesday ซีซั่น2 ค่ะ นั่นก็คือประวัติของ Isaac Night ตัวละครที่เป็นตัวร้ายหลักในซีซั่นนี้ ซึ่งหลายคนสนใจ โดยพวกเราจะเล่าถึงประวัติโดยละเอียดของ Isaac Night รวมถึงวิเคราะห์ในส่วนของแรงบันดาลใจและที่มาของเขาค่ะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นในช่วงก่อนเกิดเรื่องราวในซีรีส์ Wednesday นั่นหมายความว่าคลิปวิดีโอนี้อาจมีการเปิดเผยเรื่องราวสำคัญของซีรีส์ Wednesday ในซีซั่น2 นะคะ เรื่องราวของ Isaac Night เริ่มต้นขึ้นที่ Nevermore กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งเคยเข้ามาเรียนที่ Nevermore เขาเป็นนักเรียนที่ชาญฉลาดและเปี่ยมไปด้วยจินตนาการ เขาเป็นพวกดาวินชี หรือ Outcast ที่มีพลังเคลื่อนย้ายสิ่งของด้วยพลังจิต ชื่อของเขาก็คือ Isaac Night และเขาก็เป็นเพื่อนร่วมห้องกับโกเมส แอดัมส์ ชายผู้ควบคุมไฟฟ้าได้ ย้อนไปในวัยเด็ก ไอแซคเกิดมาในสภาพที่มีร่างกายอ่อนแอและเปราะบาง ส่วนที่อ่อนแอที่สุดของเขาก็คือหัวใจ มันเปราะบางจนชีวิตของเขาเกือบจะต้องพบจุดจบอยู่หลายครั้ง นั่นจึงเป็นสาเหตุให้วัยเด็กของเขา ส่วนใหญ่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนเตียงนอน ทุกวันเวลาของเขาหมดไปกับการใช้พลังจิตขยับดินสอเพื่อวาดภาพสิ่งประดิษฐ์มากมายที่เขาใฝ่ฝันอยากจะสร้างขึ้น แต่แล้วในวันหนึ่ง เมื่อคุณหมอประจำตัวบอกความจริงอันแสนเจ็บปวดกับเขาว่า หัวใจอันเปราะบางของเขานั้น มันจะเต้นอยู่ได้อีกเพียงไม่นาน ข่าวร้ายนั้นทำให้ความฝันของไอแซคพังทลายลง สิ่งประดิษฐ์ทั้งหลายที่เขาวาดฝันจะไม่มีวันเป็นจริงได้ ถ้าหัวใจของเขาหยุดเต้น หากเขาต้องการให้สิ่งประดิษฐ์ในความฝันของเขาเป็นจริงได้นั้น เขาต้องมีหัวใจดวงใหม่ หัวใจที่จะเต้นไปตลอดกาล ในตอนนั้นเขาจึงเริ่มงาน งานที่แสนจะยากเย็นซึ่งไม่มีมนุษย์หรือ Outcast คนไหนเคยทำมาก่อน งานที่จะท้าทายพระเจ้าไม่ต่างจากสิ่งที่ดร. Frankenstein เคยทำ เขาได้ออกแบบหัวใจจักรกลขึ้นมา อุปกรณ์ที่จะต่อชีวิตของเขา และไอแซคได้นำมันมาแทนที่หัวใจดวงเก่าของเขาที่กำลังจะพังลง หัวใจคือสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิต มันสูบฉีดเลือดเพื่อมอบความอบอุ่นให้แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย สิ่งที่ไอแซคทำลงไปกับตัวเอง คือการแทนที่มันด้วยโลหะ และฟันเฟืองอันเยือกเย็น และด้วยเหตุนั้นเอง มันได้เปลี่ยนแปลงเขา หัวใจเครื่องจักรนั้นมอบความแข็งแกร่งให้กับวิญญาณของไอแซค มันสูบฉีดความทะเยอทะยานไม่หยุดหย่อนไปทั่วร่าง และยิ่งกว่านั้น ความอบอุ่นในกายของเขาก็เหือดหาย หลงเหลือไว้เพียงความเย็นชา เมื่อเขาเข้าเรียนที่ Nevermore ไอแซคได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะที่เก่งกาจที่สุดที่เคยเรียนที่นี่ และหัวใจจักรกลดวงนี้เองที่ขับเคลื่อนตัวเขา สิ่งประดิษฐ์ของไอแซคนั้นพูดได้ว่าน่าทึ่งและมหัศจรรย์ เขาคือคนที่สร้างอุปกรณ์ที่รักษาชีวิตของ Professor Orloff อาจารย์ของ Nevermore ที่เหลือชิ้นส่วนร่างกายเพียงแค่หัว แต่นับวันสิ่งประดิษฐ์ของเขาก็จะยิ่งพิสดารและอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ยังคงยึดเหนี่ยวไอแซคไว้กับโลกใบนี้ คือการทุ่มเทที่จะช่วยชีวิตฟรองซัว พี่สาวของเขาผู้เป็นมนุษย์ปีศาจไฮด์ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ออกัสตัส สโตนเฮิร์สต์อาจารย์ของเขา ได้สร้างห้องทดลองลับให้กับเขาในหอคอยเอียโก สโตนเฮิร์สต์ต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากความสามารถของไอแซค ณ ที่แห่งนั้น ไอแซคได้ออกแบบเครื่องจักรที่สามารถลบล้างความสามารถของเหล่า Outcast ได้ ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะรักษาชีวิตฟรองซัว ไอแซคได้ล่อลวงเพื่อนสนิทที่จริงใจกับเขามากที่สุด โกเมส แอดัมส์ ผู้มีพลังไฟฟ้าแรงกล้าไหลเวียนในสายเลือด เขาถูกหลอกมาเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับเครื่องจักรของไอแซค ไอแซครู้มาตลอดว่าเครื่องจักรของเขานั้นจะดูดพลังของโกเมสมาใช้จนหมด และในที่สุดโกเมสจะต้องตาย แต่เขาไม่มีหัวใจที่เหมือนกับคนอื่นๆ หัวใจจักรกลนี้มีเพียงความเย็นชา ณ ที่ต้นไม้หัวกะโหลก ไอแซคได้ขุดหลุมศพเตรียมไว้ หลุมศพที่จะฝังเพื่อนรักของเขา หลังภารกิจนี้จบสิ้น แต่ว่าแผนการนั้นไม่เป็นไปดังคาด เรื่องราวมันจบลงด้วยโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ เมื่อมอร์ทิเชีย ฟรัม คนรักของโกเมส เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญในสมการนี้ ด้วยความที่เธออยากจะช่วยคนรัก มอร์ทิเชียตัดมือของไอแซคออกจากร่าง พวกดาวินชีนั้นหากสูญเสียมือขวา พลังในการควบคุมสิ่งต่างๆ ก็จะหายไปด้วย ไอแซคไม่อาจควบคุมเครื่องจักรมหากาฬนั้นได้ และในที่สุด มันก็ระเบิด ระเบิดนั้นฆ่าชีวิตของเขา แต่จากการระเบิดครั้งนั้น ความผิดปกติอันน่าพิศวงก็ได้ปรากฏขึ้น มือขวาที่ขาดของไอแซคกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง และมันกลายเป็น Thing สิ่งมีชีวิตประหลาดไร้ความทรงจำ และอยู่กับครอบครัวแอดัมส์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และเหตุการณ์แสนเศร้านี้ก็ยังพรากความสามารถในการควบคุมไฟฟ้าของโกเมสไปอย่างถาวรอีกด้วย แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะลืมสังเกตไป คือสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยผลงานอันพิสดารของไอแซคได้สูญหายไปในวันนั้น แท้ที่จริงแล้วมันถูกขโมยไปโดยออกัสตัส สโตนเฮิร์สต์อาจารย์ของไอแซค เขานำเอาข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ในการทดลองวิปริตที่จะย้ายพลังของพวก Outcast ไปสู่คนปกติ ฟรองซัวพี่สาวของไอแซคเองก็กลายเป็นหนึ่งในผู้ถูกทดลอง สโตนเฮิร์สต์ขังเธอไว้พร้อมกับคนอื่นๆในห้องทดลองลับใต้โรงพยาบาลจิตเวชวิลโลฮิลล์และปล่อยข่าวว่าเธอตาย ในขณะที่ร่างไร้วิญญาณของไอแซคถูกฝังโดยมอร์ทิเชียและโกเมส ตรงต้นไม้หัวกะโหลก ในหลุมศพไร้ชื่อ หลุมศพเดียวกันกับที่เขาวางแผนจะฝังโกเมส ในดินสุสานอันเย็นเยียบ ลึกลงไปใต้ต้นไม้กระโหลกนั้น แม้ร่างกายของไอแซคจะหยุดทำงานไปแล้ว แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ยอมหลับไหลไปกับห้วงนิทราอันสุขสงบแห่งความตาย หัวใจจักรกล มันยังคงเต้นอยู่ แม้เสียงจะแผ่วเบาก็ตาม เรื่องจริงกลายเป็นตำนาน นิทานกลายเป็นเรื่องเล่า เรื่องราวของไอแซคยังถูกพูดต่อกันมาในหอคาลิบานแห่ง Nevermore หากใครก็ตามเอาหูไปแนบไว้ที่ดวงตาซ้ายที่กลวงโบของต้นไม้หัวกะโหลก ก็จะยังได้ยินเสียงหัวใจจักรกลที่สั่นไหวแผ่วเบา เหมือนรอวันที่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาใหม่ เรื่องราวต่อจากนี้ก็อย่างที่เราทราบกันนะคะ ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน Wednesday Season 2 นั่นก็คือเจ้าหนุ่มพักสลีย์ดันไปใช้พลังไฟฟ้าของเขา spark หัวใจของไอแซคให้ตื่นขึ้นอีกครั้งในสภาพของซอมบี้ และก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นๆใน Wednesday Season 2 ซึ่งเพื่อนๆสามารถรับชมได้ทาง Netflix ค่ะ บอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากๆ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ในส่วนของแรงบันดาลใจของตัวละครไอแซคกันบ้างค่ะ ถ้าเรามองดีๆ จะเห็นว่าตัวละครนี้มีรายละเอียดในการสร้างที่น่าสนใจมากๆ โดยโครงเรื่องหลักเนี่ยชัดเจนนะคะว่าทิม เบอร์ตันแกหยิบเอามาจากเรื่องสั้นแนวสยองขวัญ Gothic The Tell-Tale Heart ที่เขียนโดย Edgar Allan Poe และชื่อของเรื่องนี้ก็ยังถูกดัดแปลงมาเป็นชื่อร้านกาแฟใน Nevermore อีกด้วย นั่นก็คือร้าน Tell Tale Cafe ใช่ค่ะ เรื่องสั้นเรื่องนี้เขียนขึ้นโดย Edgar Allan Poe ที่เป็นศิษย์เก่า Number One ของ Nevermore นั่นแหละค่ะ ซึ่งตัวจริงเนี่ยแกเป็นนักเขียนนิยายสยองขวัญชื่อดัง และ story ของตัวละคร Isaac Night ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องสั้น The Tell-Tale Heart หัวใจที่เล่าเรื่อง โดยเนื้อหาดั้งเดิมจากหนังสือจะเป็นเรื่องราวของฆาตกรที่สังหารชายชราคนหนึ่ง และหั่นร่างของเขาซ่อนไว้ แต่ฆาตกรนั้นถูกหลอกหลอนโดยเสียงหัวใจของเหยื่อที่เต้นดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ระหว่างที่เขาถูกสอบสวน จนในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหว และต้องสารภาพมันออกมาว่าซ่อนศพไว้ที่ไหน ซึ่งป๋าทิมแกเอา story นี้มาเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องแอนิเมชันต้นไม้กระโหลก จุดเริ่มต้นของเสียงหัวใจของ Isaac Night นั่นเองค่ะ ในส่วนของบุคลิกภาพแน่นอนว่าบางส่วนนั้นถูกอ้างอิงมาจากดร. Frankenstein นักวิทยาศาสตร์ผู้เล่นบทพระเจ้า ผู้สร้างปีศาจ Frankenstein ในนิยายสยองขวัญคลาสสิก ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบผลงานของป๋าทิมเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าหนังสือ Frankenstein มีอิทธิพลต่อผลงานของทิม เบอร์ตันมากๆเลย และลักษณะท่าทางของ Isaac Night ก็น่าจะมีส่วนผสมของงานเก่าๆของป๋าทิมหลายๆเรื่องค่ะ เช่นตัวละครวิกเตอร์จากแอนิเมชัน Frankenweenie และรวมถึงส่วนนั้นนิดส่วนนี้หน่อยจากตัวละครของจอห์นนี่เดปป์ที่เคยร่วมงานกับป๋าทิม เช่นเอ็ดเวิร์ด ซิเซอร์แฮนด์ในเรื่องของความเป็นมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงร่างกาย และสวีนี่ทอดในเรื่องของการเติมเต็มแขนที่หายไป และการกลับมาแก้แค้น รวมถึงบางส่วนของบาร์นาบัสแวมไพร์จาก Dark Shadows ในเรื่องของการถูกฝังไว้หลายปี และตื่นขึ้นมาต้องกินคนเพื่อเพิ่มพลัง ซึ่งพอเอาทุกอย่างมารวมกันก็นั่นแหละค่ะ กลายเป็นตัวละครที่มีลายเซ็นของทิมเบอร์ตันที่ชัดเจนที่สุดในซีรีส์แล้ว เหมือนที่เคยมีคนกล่าวไว้นะคะว่า คนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่มีเอกลักษณ์ เขาไม่จำเป็นต้องเซ็นชื่อลงบนผลงานด้วยซ้ำ เพราะผู้คนจะดูออกในวินาทีที่เห็นแล้ว ว่ามันเป็นผลงานของเขา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของ Isaac Night เพื่อนๆชอบตัวละครนี้กันไหมคะ หรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครนี้บ้าง แวะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะ ที่พวกเราทำเกี่ยวกับซีรีส์ Wednesday ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบซีรีส์นี้หรือว่าชอบผลงานของป๋าทิมเบอร์ตันเหมือนๆกัน ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราคงต้องลาไปก่อน และพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไปค่ะ